แล้วตอนนี้เรามีว่าวกี่ตัว
สาม
สามตัวนี้ถึงเวลาแล้วที่มันจะเฉิดฉายบนท้องฟ้า
ถ้าว่าวอันไหนไม่ขึ้นคนนั้นต้องวิ่งอ้อมสนามที่ว่าเราไปวิ่งว่าว3รอบ
มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ขึ้น สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพวกเรา na&man Channel
วันนี้ลมแรงมาก
แล้ว วันนี้คือฤกษ์งามยามดีแล้วตอนนี้เรามีว่าวกี่ตัว
3ตัวครับ
สามตัวมีว่าวอะไรบ้างนี่ไอ้ไม้ถือว่าวอะไร
ว่าว 3
ว่าว แม่ลูกค่ะ
ฮะอะไรนะ
ว่าวสามห้องหรือว่าวแม่ลูกสอง
อ๋อ
ตัวนี้ที่ว่าเราวิ่งไปจากคลิปที่แล้วแล้วลมไม่แรง
ใช่รอบที่แล้วมันเล่นตอนค่ำไงแล้วมันไม่สวยก็เลยอยากจะแบบเห็นตอนกลางวันแล้ววันนี้ลมแรงก็เลยเอามาเล่นด้วย
ใช่แล้วแล้วอยู่กับนัททิวอีก2ตัวนัททิวนั่นคือว่าวอะไรสีม่วง
สองห้อง
นี
ๆว่าวสองห้องหรือเรียก่อีกอย่างหนึ่งคือว่าวแม่ลูกหนึ่งนะครับตัวนั้น
อ๋อแม่ลูกหนึ่งอ่ะแล้วว่าวนี้ล่ะว่าวอะไรไหม
ใช่แล้ว
ว่าวบิกินี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่าวบิกินี่
ว่าวบิกินี่เฮ้ยมันเหมือนนะ
มันคือว่าวจุฬาเปิดช่องของพี่แมนที่ตั้งใจทำมากๆแล้วเป็นรูปหัวใจตรงนี้หรือจะเป็นข้อต่อรูปหัวใจแต่ว่ามันแอบเหมือนบิกินี่
ใช่มันเหมือนชุดบิกินี่เลยเหมือนมาก
แล้วตรงนี้ก็จะเหมือนขามันใช่ปะ
ใช่
แล้ววันนี้นะครับผมพี่แมนจะบอกเลยว่า3ตัวนี้ถึงเวลาแล้วที่มันจะเฉิดฉายบนท้องฟ้าและมันคือว่าวในตำนานด้วยว่าวจุฬาตัวนี้
ว่าวอะไรนะไหม
ว่าวบิกินี่
แล้วธนูใบตาลตัวนี้พี่แมนจะเตรียมใส่กับว่าวจุฬาตัวนี้นะครับทุกคน
หุยไหนไหนขอลองฟังเสียงหน่อยขอลองฟังเสียงขอฟังเสียงก่อน
ฟังเสียงนะ อยากฟังเสียงไหมไมค์
ฟังเสียงก่อน หุย เสียงเพราะว่ะ โอ้โห อุ้ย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 
มันต้องมีลีลาในการแข่ง
โอ้โหโอ้โหมันจะโดนหน้าแล้วมันจะโดนแล้ว
โอเคนะผมธนูใบตาลต้องคู่กับว่าว
มีกี่อันมีกี่อันธนู
ตอนนี้ธนูเรามี2อัน
อุ้ยอีกอันนึงอ่ะ
แล้วเราจะมาฟังธนูใบริบบิ้นอีก1อัน
อ๋อใบอะไรนะ
ไอ้ไม้ถือ
ขอดูหน่อยใบลิปทำไมสีมันเหมือนกันเลยอ่ะ
สีมันจะคล้ายๆกันแต่ตัวนี้ไม่ใช่ใบตาลนะครับ
อ๋อใบริบบิ้นอันนี้มันเป็น
ใบริบบิ้น
ใบตาลใบตาล
ใบตาลเปราะบางมากคุณจับเบาๆดิ
โอ้ขอโทษขอโทษ
จับแรงไม่ได้แล้วตีมือเลยฟังเสียงนะ
เอาฟังเอ้ยหนาโต๊บจะทีแท้
เอายัง
เอาเลย
สองแล้ว
เฮ้ยสีเหมือนกันเลย
ได้อยู่นะ
ตัวนี้จะเป็นธนูว่าวออกจากแบบเหมือนประมาณว่าธนูว่าวใหญ่ไง ธนู
อ๋อ
เสียงของคนแก่ไงเสียงจะออกดูดูดูตัวนี้จะยุ่มตียุ่มเต็ดยุ่มตียุ่มเต็ด
เสียงเพราะว่ะ โอ้โห
อะไรประมาณนี้
อันนี้มันแต่งเองหรือเปล่าเนี่ยมาทีนี้เราก็จะทำอะไรต่อ
มัดเขาแล้วเรียบร้อยแต่อีก2ตัวนั้นคือยังไม่ได้มัดเขาก็พี่แมนก็จะทำการมัดเขาแล้วก็มัดหัว
อ๋อโอเคให้นาทิวมัดเองเลยก็ได้นะ
ทำไม
มัดเป็นเปล่านะที่ว่า
ไม่เป็นแม่ทำไมสองห้องมันไม่ค่อยมีลายเหมือนสามห้องเลย
เอาก็เพราะว่าติดง่ายๆไง
ไหนบอกว่าจากตัวนี้เป็นนายแบบ
ตัวนี้ก็เป็นหุ่นนายแบบอยู่แล้ว
มันสวยอยู่แล้วไงสีเดียวสวย
ก็อยากจะบอกทุกคนว่าตัวนี้จะมีความยาวนะความสูงว่า1.20 เมตรเลย ช่องตรงนี้
เดี๋ยว
รถดูดซ่วมแม่งแรงเถอะวะ
ใจเย็นใจเย็น
ตามรูปทรงครับใครอยากทำก็ทำทรงไหนก็ได้ใช่กากาวก็ยังไงก็ขึ้นเพราะว่ามันใส่หางแต่ส่วนว่าวจุฬาตัวนี้พี่แมนจะหาร4
ก็เอาเลย อันนี้ตัวยาวเท่าไหร่
ตัวนี้ก็จะอยู่
150
150 ทำไมรู้ว่า150
ที่ ไม่
ความสูง
120พูดมั่วฟันไม่แปลงยังพูดมั่วอีก
ก็นี่ 150นี่ไงก็นั่นทิวสูง106
ไม่คือตัวมันอ่ะ120แต่บวกด้วยหางที่ว่ามันแหลมออกลงมาเห็นปะมันก็เลยมีความสูงอยู่ที่150เห็นไหม
ก็มันสูง150มันไม่ใช่
ใช่
แต่
120
คือตัวของว่าวจุฬาเลยนะครับคือตัวไม้ของว่าวจุฬาเนี่ยจากตรงนี้มาถึงตรงเนี้ย120เท่ากันกับว่าวตัวนี้แต่คือ
อ๋อ โอเค
หางเหี้ยวเนี่ยตัวเนี้ยหางเหี้ยวเนี่ยก็เรียกว่าขากบเนี่ยเข้าใจปะขากบก็อยู่ประมาณจากตรงนี้วัดมาถึงตรงเนี้ยคือความยาวของมันแล้วมันจะแหลมมาตรงนี้คนไม่รู้ก็ไม่รู้หรอกพูดมากว่ะเราอะพูดมาก
จัดการเลยทิว จัดการเลย โอ้ยโอ้โหโคตรเหมือนอ่ะ ยังเหมือนอ่ะเนาะเอาไปทะเลได้เลยนะเนี่ยฝรั่งมองเลยใช้อะไรเจาะน่ะ
ก็จะเป็น
ไม่จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันเจาะเข้าไหมนั่น
ใช่แล้ว
เจาะเข้าไหมอ่ะโอ้ยเข้าด้วยโอ้โห
ดู
หาตะปงตะปูอะไรไม่มีเหรอ
การเจาะเราจะให้มันเป็นรูดีๆเราก็ต้องแบบเนี่ยเห็นไหมทุกคน
อ๋อครับครับ
เอาแรกๆมันก็จะแบบฟิตๆหน่อย
โอเค
แต่ครั้งต่อไปเราก็ แค่นั้น
โต๊บเนาะ หัวร้อยบ่อยนะตั้งแต่ฟอกฟันมา แหมมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะโอ้โห ดูสิฟันก็ขาวขึ้นเยอะเลย
ยังเสียวฟันอยู่เลยตอนเนี้ยเพราะอะไรถึงปิดหัวมา
เอาเจาะตรงไหนอีก
นี่เห็นไหม
โอเคก็เจาะไปตามนี้นะคะทุกคน
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ทำไม่เป็น
เจาะอันนี้เจาะสี่มุมใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
มีแรงไหมถามจริงมีแรงไหมเนี่ยเอาแรงมาไหมโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้พี่แมนนะคะทำการเจาะรูแล้วก็มัดเขาว่าวนะคะเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่ามัดเสร็จแล้วมันจะเป็นก็น่าจะเป็นประมาณเหมือนว่าวสามห้องของเรานั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราไปรอดูกันตอนมัดเสร็จเลยแล้วกันนะคะทุกคนและนี่นะคะพี่แมนก็ได้มัดคาราว่าวของว่าวสองห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ได้ประมาณนี้เลยตอนนี้พี่แมนก็
เดี๋ยว ใบอะไร
กำลังมัดอีกครับ
มัดของว่าว
จุฬา
จุฬานะคะทุกคน
ต้องมาแบบนี้ปึ๊บ นี่เห็นเปล่า นี่ระหว่างกลางนะครับ
ทำอะไรนะทิวทำไมไม่ไปช่วยพ่อแมนมัด
เดี๋ยวเกมหนูจะอันนี้ก่อน
ค่ะแถแล้วคนนั้นเราทำอะไรนั่นกำลังหาคอนเทนต์เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อคนนี้เราทำอะไร
ทำมา
คนนี้ทำอะไรคะ
เดี๋ยวไปดูทำมา
คนนี้ยิ้มหวานค่ะคนนี้ยิ้มหวานแล้วก็ขนตานะคะหนักขนตามากแต่ละวันนะคะต้องแบกขนตาปวดตามากเลยค่ะ
ตายาวมาก
และตอนนี้นะครับพี่แมนก็ได้มัดสายตุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขั้นตอนต่อไปของเราก็จะเป็นการมัดสนูว่าวนะครับพี่แมนเปลี่ยนใจแล้วครับที่แรกว่าจะเอาว่าวจุฬาใส่เป็นสนูใบตาลแต่ว่าคันสนูมันเล็กเกินไปก็เลยต้องใส่เป็นใบ
นี่ มัด
พลาสติกตัวนี้
ใบริบบิ้น
ใบริบบิ้นครับก็อาจจะ balance กันดีอยู่นะเนี่ยอาจจะได้อยู่พอดีครับ
balance เหมือนร้านอันนี้นะ
พูดจาให้มันดีๆหน่อยโดนทุกช็อตโดนทุกช็อต
ฟันขาวนะเนี่ยขาวจังเลย
ก็ธรรมดาครับก็คนมันแบบดูแลสุขภาพตัวเองมันก็เป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
โอ้ยเสียวฟันมาก
เสียวฟันกินน้ำเย็นก็ไม่ได้นะคะทุกคน
ก็มัดพอประมาณนะครับให้มันแน่นห้ามให้มันโยกหรือมันหลุดออกไป
โอเคเดี๋ยวเราจะให้พี่แมนนะคะมัดสนู
แล้วก็ถามว่าทีมงานของเราเด็กๆนะครับก็คือไม่มีประโยชน์ช่วยอะไรไม่ได้เลยมัดธนูว่าวพ่อหน่อยทิวไอ้ไม้
รอนะครับ
มัดธนูว่าวให้หน่อย โอ้
ลงคลิปอยู่
มีแต่คนไม่ว่าง
เขาเรียกว่าสายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
อุ้ย
วัด
อุ้ย
พูดอะไรผิดเนี่ยพ่อพูดอะไรผิดวะ
พ่อพูดหาเรื่องไง
ก็ ใช่หาเรื่อง
มัดธนูว่าวอนุให้พ่อน้อย
อ่ะไปนัททิวในเมื่อพ่อให้นัททิวมัดแล้วนัททิวก็ลองเซิร์ฟให้พ่อแมนดูหน่อยซิว่าทิวมัดได้
เฮ้ยมาช่วยจับหน่อยดิ
วินัททิวจริงเหรอ
เขาว่าเขาใส่อย่างงี้วะเขาใส่อย่าง
มัดได้ไหมโอเคแล้วเราก็ทำการมัดม้วนๆเลยคอยดูว่า2
งี้
ต่อ 1นะคะว่าจะมัดได้หรือเปล่านะทุกคน
ด้วย
จับ
ทำไมไม่ดีอ่ะเป็นเรื่องแน่นอนพี่แม่จะจัดการเลยแหละ
จับให้เชือกมันตรง
เฮ้ยมัดดีๆนะพ่อแมนจัดการนะเว้ย
จัดการพี่หนูนาด้วย
อ้าวเกี่ยวอะไรกัน
ไม่เกี่ยวก็ต้องดูแล
เกี่ยวอะไรกัน
น้องๆของเธอด้วยดูแลลูกๆของเราด้วยครับถ้าเกิดทำไม่ดีนะคุณดู
อ้าว ครับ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  ได้แล้วเนี่ยโอ้โห อย่าให้สนูมันเฉียงนะให้สนูมันตั้งอย่างนี้นะ
พี่หมายน่ะจับแม่
ต้องจับอันนี้ไว้ด้วยไงเนี่ย
โอเคคุณคิดว่านัททิวจะทำสำเร็จไหมคะภารกิจนี้
ไม่รู้
เนี่ยจับไม่ตรงยิงเลยพี่หมายเด้อ
ทิวก็ต้องจับอันนี้ไว้ด้วยไง
ช่วยจับช่วยจับโอเคโอเคช่วยจับค่ะ
เอียงไปเอียงมา
ออกอ่ะ
พ่อแมนมัดคนเดียวยังมัดได้เลย
ไม่ไงเรายังไม่เคยทำแม่เขา YouTube ไม่ได้
<laughs> อะไรวะนี่เลยน่ะ
ไม่แล้วแบบนั้นเดี๋ยวมันจะสนุกมันจะไปตกเลย
เนี่ยมันจะโดนใบตาลพ่อแมนแตกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่แมน
ทำอะไร
ใบตาลแตก
มีอะไร
ใบตาลแตก
เฮ้ยตรงไหน
ตรงนี้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอาก็มันมัดไม่ได้อะกลัวใบตาลมันแตกอะพี่แมนนะว่าถ้าของมามัดเองดีกว่าไหม
เออใช่มามัดเองซะ
นะรู้สึกว่ามันถึง
โอเคถ้าเกิดไม่มีปัญญาก็พอแค่นั้นแหละ
ก็มัดไม่เป็นไงยังไม่เคยมัดด้วย
นี่แหละคือไม่มีปัญญานั่นแหละรู้แล้วว่า
ก็ยังไม่เคยมัดไงเธอไม่เคยทำอ่ะ
เอาจริงใช่ไหมเมื่อกี้กดจริงใช่ไหม
ไม่ได้โกรธจริง
ไอ้คางยืดไอ้คางเหลว
อะไร
เรียบร้อยครับพี่แมนโดนซ้อมครับโอเคเดี๋ยวเราจะให้พี่แมนนะคะมัด
มัดไม่เป็นก็ไม่ต้องมัด
ใช้เจ้า
สนุเสร็จแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปวิ่งกันตรงนู้นกันนะคะทุกคน
โอเคนะครับทุกคนแล้วตอนนี้พี่แมนก็ได้มัดว่าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย3ตัวนะฮะพร้อมกันหรือยังทุกคน
พร้อม
อันนี้ให้จองก่อนมี3คนพอดีเลย3ตัวให้จองคนละตัว
เอาจองใครจะตัวไหน
ใครจองตัวไหนอ่ะโอเคโอเคโอ้สลับครับสลับว่าวกันครับตอนนี้
ไอ้ไม้ตัวไหน
เอาไหมเอานี่ไหม
ไอ้ไม้
เกรงใจมิกินี่
ตอนนี้ต้องเป็นของพี่แมนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นว่าวจุฬาในตำนานนะครับผมวันนี้เขาพร้อมที่จะเฉิดฉายและโบยบินกับหมู่บ้านของเรา
ถ้าว่าวอันไหนไม่ขึ้นคนนั้นต้องวิ่งอ้อมสนามที่ว่าเราไปวิ่งว่าว3รอบ
มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ขึ้นคุณอยู่กับใคร
เซียนว่าวเซียนว่าว
ใช่ ตอนนี้คุณอยู่กับเซียนว่าวเลยนะเว้ย
พ่อแมนวางยาว่าวหนูแล้ว
ทำไมอ่ะ
รู้ด้วยไม่ตรงเชือกไม่ตรง
นั่นนั่นนั่น
มันขึ้นอยู่แล้วมันขึ้นอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปแก้ไปปรับข้างหน้าแล้วกันไปเมื่อเราพร้อมกันแล้วทุกคนอย่ารอช้าครับไป
อ๋อ โอเค
let's go
โอเคค่ะตอนนี้เราก็ถึงสนามวิ่งว่าวของเราแล้วนะคะทุกคน
แล้วเราก็จะมาลองว่าวจุฬาก่อนเลยแล้วกัน
โอ้โหลองของพี่แมนก่อนเลยเหรอ
ใช่ลองว่าวจุฬาเพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นการที่ว่าต้องแต่งอีกเยอะ
ป๊าด
ว่าวจุฬามันจะเป็นอะไรที่ว่าวิ่งยากอยู่นิดนึง
อ๋อ อะไรไหม
มันพันกันอะ
อ๋อไปพันกับเขาทำไมแล้ว
มันไปเอง
โอ้ย
อย่าให้มีตำนานแบบครั้งที่แล้วอีกนะไม้นะ
ทำไมครั้งที่แล้วไหม
ว่าวอินโดไม่ขาดไง
แม่บอกเดี๋ยวมันรู้อะไรรู้ไหม
เอ้าใครจะไปส่ง
ใครจะส่งครับ
มาเองมาแม่
อ่ะมา
หนูส่งเองมา
เราต้องขอให้พอส่งปุ๊บเราวิ่งถอยหลังไปเลย
โอเค
ไปเลยถือว่ามือใหม่ในการส่งว่าวจุฬาด้วย มันจะได้หรือเปล่าวะ
มาดูกันครับ
เอายัง หนึ่ง สองเอาไป
เฮ้ย ปักเลยอ่ะปักเลยอ่ะ
เหมือนมันหนักหัวเว้ยธนูเหมือนมันใหญ่ไปเลยอ่ะ
งั้นเราต้องเปลี่ยนไหม
มันเราจะต้องเปลี่ยนธนูว่ะ
อ่ะเปลี่ยนสนูโอเค
โอเคงั้นสามห้องก่อน
เพราะว่าจุฬาต้องแต่งก่อน
ครับ
โอเคไหมว่าวสามห้องเธอจัดไปครับ
เอาสามห้องไม่ต้องใส่ธนูเนาะใส่แค่หางก็พอเนาะ
ใช่ไม่ต้องใส่สนู ของไม้จะได้วิ่งขึ้นบินสู่ฟ้าแล้วโอเคพี่แมนจะทำการอะไร
ใส่หางครับ
ว่าวพี่ไม้จะขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับโอ้โหคนนี้ก็หล่อแล้วนะดูสิคนนี้ก็หล่อคนนี้ก็หล่อโอ้โหลูกพี่หนูนามีแต่คนหล่อๆว่ะ
เฉียงใช่ไหม ไป
หัวเชือกออกเลยเหรอ
จะวาง ไว้
มัดหางครับมัดหางนาทีเดี๋ยวนาทีถ่ายตอนพี่ไม้ส่งว่าวเด้ออะแนวนอน ต้องลงคาถาด้วยไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องมีคาถาครับ
โอ้โห
ขึ้นแน่นอน
และแล้วพี่แมนก็มัดหางว่าวเสร็จเรียบร้อยโอ้โหหางยาวมาก หางโคตรยาวอ่ะใครไปใครผ่านมาเขาก็มองนะคะ ว่าเราทำอะไรกันนะคะทุกคน
เรียบร้อยเดี๋ยวพี่หางก่อน
ว่ามันพัน
โอเคขี้หาง
และตอนนี้ว่าวของเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณส่งพร้อมหรือยัง
พร้อมละ
พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้ว เอาเลย
เอายังเอายังนับเถอะพี่แมนนับเถอะ
เอานะ
ว่าวสามห้องกำลังจะขึ้นแล้ว
และตอนนี้นะผมว่าวสามห้องของเราก็จะเฉิดฉายโบยบินบนท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกันหรือยังครับทุกคนเมื่อทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์พี่แมนด้วย
โอ้โห
1 2 3ไม้บอยไอ้บอยไอ้บอย
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มันคิดอะไรอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เปิดตัวอย่างดีแต่ว่า
โอ้ไม่เป็นไรครับ ของอะไรเราก็มีการผิดพลาดกันได้นะครับผมครั้งแรกผ่านไปครั้งที่สองเราเริ่มใหม่นะ
โอเค
เอามาเอาถ่ายดิ
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายดิ ถ่ายดิ
อุ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วพันขาพันขานะทิว เฮ้ยหางติด
นาทีหางเตี้ย
หางติด
นาทีวิ่งมาทำไมหางเตี้ย
หางติด หางติดวิ่งไปเอาหางก่อน วิ่งไปไปแล้วไปแล้วโอเค เอ้ยยังสวยเป็นไงเป็นไงไปแล้วครับว่าวสามห้องของไมเซมากาเตะนะคะทุกคน
เฮ้ยขึ้นสวยว่ะแต่ว่าลมถามว่าลมแรงแรงไหมยังไม่แรงพอนะครับทุกคน ก็เราก็ปล่อยมันไปปล่อยไปอีกไหม
ปล่อยแค่นี้ก็พอปล่อยแค่นี้แหละไปมัดอยู่ตรงรถพ่วงเลย
และแล้วว่าวสามห้องของเราก็เฉิดฉายไปที่เรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยลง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 
ตอนนี้มัดสายของว่าวสองห้องเรียบร้อยแล้วนัททิวจะเป็นคนวิ่งใช่ไหม
สองห้อง
น่าจะรอดมั้ง
รอดไหมอะ
น่าจะ
เราจะบอกเลยว่าตัวนี้จะมีเสียงนะครับเพราะว่าเรามีสนูด้วยเราที่
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ดูจะรอด
โอ้โห เอายัง นัททิวพร้อมนะ
เออ เออเอา
เอาเลย
เอาติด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 
เฮ้ยติดอีกแล้วหางติดอีกแล้วเร็วๆโอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไปแล้ว โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมัน
อย่าพูดฝั่งนู้นดิ
นัททิวไปฝั่งนู้นนัททิวเอาไปฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้นโอ้ยเก็บเชือกก่อนโอ้ยเชือกพัน เฮ้ยเสียงสนุยังดังอ่ะ
เป็นไงหนูวิ่งหมดนะ
ทุกคนเงียบๆทุกคนเงียบๆฟังเสียงสนุ
เฮ้ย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  ว่าทำไมมันแนวตั้งอย่างเงี้ย
ลมมันยังกระโชกอยู่
โคตรตึงอะหนูกำลังปล่อยเชือกอยู่ ปล่อยไป
คุณว่า โอ้โห เสียงสนุกโคตรดัง
หูมันชันมากเลยนะ
เฮ้ยว่าวสองห้องก็ขึ้นครับโอ้โหเสียงว่าวโอ้โห
เป็นของจริงอยู่แล้ว
ตอนนี้ว่าวนัททิวกับว่าวหมายนะคะก็ได้ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวแค่บิกินี่
เหลือแค่ว่าวบิกินี่พี่แมนนะคะที่ยังนอนแอ้งแม้งอยู่นะคะทุกคน <laughs> จะต้องมาปรับแต่งไม่ต้องถ้าไม่งั้นก็ต้องเอาสนูออกแล้วก็ไปลองวิ่งนะคะทุกคนว่าจะวิ่งขึ้นไหมโอเคพี่แมนทำอะไรกับว่าวนัททิวเนี่ย
เดี๋ยวพี่แมนจะต้องเอาคือเรารู้แล้วว่าตัวนี้ไงก็ขึ้นแน่นอนเดี๋ยวเราจะเอาสนูตัวนี้มาใส่ตัวนี้
อ๋อ
เพราะว่าว่าวจุฬาของพี่แมนตัวนี้คือเหมือนมันหนักหัวอยู่
โอเคโอเคเราต้องเอาสนูมาใส่ใช่ไหมเพราะว่าว่าวจุฬาต้องใส่สนู
ใช่เพราะว่า
ไม่คิดถูกกันบอกกา
ว่าวกาก
อะไรวะ ฮะระดับเซียนเบาเลยนะเว้ย
นัททิวเลือกว่าวถูกหรือว่าวผิดวะเนี่ย
เรียกถูกสองห้องสองห้องขึ้นดีกว่านะเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ครั้งแรกที่มันขึ้นเลยได้
เออใช่
สามห้องอ่ะมันขึ้นหลายรอบแล้ว
เนาะ
ตัวนี้ปล่อยทีเดียวเลยนะหัวหน้าเนาะ
ใช่ปล่อยทีเดียวเลยโอเค
แล้วตอนนี้นะครับผมตัวที่ว่าเราจะปิดมิดไนท์รอบนี้ก็จะเป็นว่าวจุฬานะแล้วว่าวสองห้องกับสามห้องเราก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนจะขึ้นไหมว่าวจุฬาคือความหวังของพี่แมนเลยนะเอาละแล้วทิว พร้อมยังแล้วตอนนี้นะครับทุกคนพี่แมนก็จะพร้อมแล้วนะครับแล้วนัททิวพร้อมหรือยังนัททิวพร้อมไหม เอาไป เป็นไง
เอาอีกแล้ว
คือว่าผิดพลาดเล็กน้อยนะทุกคนเดี๋ยวพี่แมนไปทะแยงก่อนนิดนึง
โอ้โหอะไรครับเนี่ยแก้ไขแล้วโอเคปล่อยเลย ไหนบอกแก้ไขแล้วอ่ะอีกนิดนึงโอเคปะ
รอบที่3นะรอบนี้ไม่มีพลาดแน่นอน
แน่ใจไหม
แน่ใจ 100%
อ่ะรอดูรอดู
3 2
เฮ้ย เฮ้ยขึ้นว่ะเฮ้ยยังไงยังไง
ไม่มีลมอ่ะ
มันไม่มีลมมากคือลงล่อนะ
มันไม่ค่อยมีลมเนาะ
มันไม่ค่อยมีลมอ่ะเพราะว่าโอ้ยซัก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  โอ้ ปล่อยมาอีกรอบ
อุ้ยลมหมดแล้ว พี่แมนที่บอกทุกคนเลยนะครับว่าอาจจะมีการปรับแก้ไขนิดหน่อยกับว่าวจุฬานะเพราะว่ามันแต่งยากว่าวจุฬามันต้องมีการแต่งอยู่แล้วเพราะว่าว่าวจุฬามันเป็นว่าวที่ว่าไม่ใส่หางมันจะขึ้นยากกว่าว่าวสองห้องหรือว่าว่าวสามห้องพวกนี้แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นแล้วถามว่ามันขึ้นสวยไหมสวยนะครับเพราะว่ามันจะมีการส่ายโอ้โห แล้วถามว่าเปิดช่องตัวนี้
มาดูสองห้องกับสามห้องมันจะตกละ
ลมหมดแล้ว
ลมหมดแล้ว หุยลมหมดจริงๆนะ
ลวงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิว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 เก็บสามห้องเร็วๆไอ้เก็บสองห้องเร็วๆไม้ดึงสามห้องเร็วไม้ ดึงสามห้องเร็วๆไม้
เร็วดึงเร็ว
เร็วๆวิ่งดิเดี๋ยวมันตกน้ำ นั่นไง
แล้วตอนนี้เราก็จะเก็บว่าวสองห้องก่อนนะครับเดี๋ยวเรารอลง
ว่าวสามห้องเก็บว่าวสามห้องก่อน
ว่าวสามห้องนะครับทุกคนแล้วนัททิวก็ไม่สามารถเก็บว่าวสองห้องได้ตกน้ำไปที่เรียบร้อย
โอเคสรุปว่าวทั้งสามตัวเราก็ขึ้นแต่คือลมหมดพอดีเลย
ลงมือเราปล่อยเชือกนิดเดียวด้วยเดี๋ยวตอนนั้นไปเก็บแล้วปล่อยว่าวจุฬาก่อนนะทิวเร็ว
ลมหมดอ่ะ เอาว่าวจุฬาแล้วที่จะปล่อยต่ออีกเหรอ
ปล่อยต่ออีกรอบนึง
ขออีกรอบนึง
นะทิวเร็ว
ปล่อยว่าวจุฬาต่ออีกหนึ่งรอบถ้าถามจริงๆนะน่ะ รู้นะว่านัททิวเหมือนใครลีลาชาน่ะเหมือน
เหมือนใคร เอาทิวเทปไปลงมาเร็วเร็วเร็ว
เร็วๆลมมาแล้วทิวเร็วๆเร็วๆโอเคพี่แมน
เอาเลย
รอบนี้ให้ขึ้นนะ
หนึ่งสองเอาไป
ยังไงเอ้า พี่แมนพี่แมน
เฮ้ย ธนูมันล้นว่ะ
พี่แมนพี่แมน พี่แมนมันขึ้นพี่แมนมันขึ้น เฮ้ยมันขึ้น เฮ้ยมันขึ้นนะ เฮ้ยแต่มันขึ้นตั้งจังเลยอะ และนี่คือว่าวจุฬาของเรานะคะทุกคนขึ้นไปแล้ว ซูมให้ดูหน่อยซูมให้ดูหน่อยนี่นะคะมันก็จะแบบมีการส่ายนะคะเวลามันขึ้นมันจะส่ายสวยมาก
โอ้ ขึ้นอย่างฉันนะคุณ
ชันมากนี่
ใช่
นี่นะคะทุกคนจะเป็นประมาณนี้เลยนี่
เฮ้ยแต่ธนูมันเป็นอะไรวะเนี่ย
พอนาทิวปิวหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ว่าวไม้
เฮ้ยเปิดช่องไม่ขึ้นดีอะครับทุกคนเป็นไงบอกแล้วพี่แบนเสียนเบาของจริงบอกแล้วเห็นไหมขึ้นดีเปล่า
ขึ้นดีขึ้นดี
โอ้โหแล้วขึ้นโคตรชัน
ขึ้นดีมาก เมื่อกี้เขาขับรถมาถามเพราะว่ารู้ไหมทำไม
อ่ะ
เขาจะมาซื้อต่อ
อ๋อเขาถามว่าทำเองใช่ไหมอะไร
ใช่เขาจะมาซื้อต่อไงเพราะว่าพี่เมื่อกี้เขาขายว่าวเขาแบบว่าไปรับจากชาวบ้านมาขายอย่างเงี้ย
ผู้ชายดีด้วยอ่ะ เห็นไหม
ใส่ดีมากทุกคนดูโอ้โหถ้าเกิดว่าตัวของนัททิวไม่ตกนะคือแบบ คือมันดีมากอะทุกคน
เฮ้ยเปิดช่องมันขึ้นดีว่ะ อยากเจออ่ะว่าใครที่ว่าเจ๋งๆอ่ะมาคอมเมนต์มาได้นะหรือว่า แถวนนทงนนไทยอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบองบออามประทงประธานหรือใครมีบออะไรก็มา
มาขิงได้นะ
แข่งกับพี่แมนได้นะครับทุกคน
มาแข่งได้นะ
เฮ้ยโอ้โหลมแรงว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะชนกันแล้วมันจะชนกันแล้ว มันจะชนกันแล้ว
แต่ธนูอาจจะแต่งอีกหน่อยเนาะ
ใช่
เพราะธนูมันหลบตอนขึ้นสองห้องทำไมธนูมันดังดีจังวะ มันสายดีด้วยนะเว้ย ใช่ไหม
มันไม่น่าตกเลยไอ้สองห้องอ่ะมันจะได้3 ตัวด้วยกัน
โอเคนะผมสรุปว่า3ตัวของพี่แมนก็ขึ้นหมด3ตัวแล้วว่าจุฬาก็ขึ้นดีมากนะตอนนี้นะครับทุกคนก็อยากจะบอกว่าว่าว3ห้องขึ้นดีไม่มีตกเลย ประเด็นคือพี่แมนไปเก็บว่าวมาหมดแล้วนะครับลมมันแบบมันเป็นช่วงกลางวันไงมันต้องเป็นช่วงเย็นๆใช่ไหมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย ว่าวจุฬาเปิดช่องขึ้นโคตรสวยอ่ะ